ลูกน้อยหายใจเหนื่อยศีรษะโยกไอหอบเหนื่อย อย่าปล่อยผ่านรีบพาน้องมาหาหมออาจจะเป็นปอดติดเชื้อได้ จากคลิปวิดีโอนะคะ เด็กอายุ สอง เดือน คุณแม่พามาด้วยไอหายใจหอบเหนื่อยนะคะ ก็จะพบว่าลูกหายใจมีศีรษะโยกนะคะ เกิดจากที่เขาใช้กล้ามเนื้อที่คอบริเวณคอช่วยหายใจของลูกน้อยนะคะ แล้วก็มีที่คอบุ๋มนะคะ ใต้ชายโครงบุ๋มใช้กล้ามเนื้อหน้าท้องหายใจอันนี้เป็นลักษณะเหนื่อยมากนะคะ ร้องไห้ก็จะร้องเสียงเบาๆไอเหมือนมีเสมหะติดนะคะ หมอรับน้องนอนโรงพยาบาลนะคะ หลังจากนอนโรงพยาบาลจะเห็นว่าลูกหายใจเหนื่อยลดลง สามารถพักหลับได้นะคะ แล้วก็มีการให้ออกซิเจนน้องนะคะ การที่ลูกเป็นหลอดลมอักเสบนะคะ หรือเป็นปอดอักเสบปอดติดเชื้อชนิดนี้แบ่งได้ทั้งกับเชื้อไวรัสและเชื้อแบคทีเรียนะคะ โดยเฉพาะเชื้อไวรัสที่เจอบ่อยก็คือไข้หวัดใหญ่ อาร์ เอส วี นะคะ อาร์ เอส วี เป็นตัวร้ายที่ทำให้ลูกมีอาการหอบเหนื่อยได้ เพราะว่าเขาจะมีการสร้างเสมหะออกมาเยอะทำให้ลูกไม่สามารถหายใจเองได้มีเสมหะอุดกั้นทางเดินหายใจของลูกน้อยนะคะ ส่วนการที่ติดเชื้อปอดอักเสบนะคะ ก็มีทั้งเชื้อไวรัสและเชื้อแบคทีเรียนะคะ เราป้องกันได้ด้วยวัคซีนนะคะ ก็คืออาจจะให้ลูกรับวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะคะ แล้วก็วัคซีน ไอ พี ดี ป้องกันพวกปอดบวมที่อาจจะก่อโรคให้ลูกเกิดความรุนแรงนะคะ ค่ะ แล้วพบกันใหม่สาระดีๆ ฟังเข้าใจง่ายกับ Doctor Ning
น้องได้รับออกซิเจน high flow ได้รับสารน้ำทางเส้นเลือด ได้รับการพ่นยาและดูดเสมหะ ตอนนี้น้องอาการดีขึ้นแล้วนะคะ การสังเกตอาการลูกน้อยเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ถ้าลูกมีอาการดังคลิปขอพามาโรงพยาบาลนะคะ